ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เข้าไปซื้อในกลุ่มปิด เพื่อดูกิจกรรมของวันที่ห้านี้ครับ ความสามารถเต็มระบบ ครบทุกรูปแบบครับนางเอกสาวน้อยมหัศจรรย์ วันนี้เธอได้รับบทบาทเป็น วาสนาครับสาวใช้ ของบ้าน อำนวย พบกับสีฟ้าลูกโสธรครับ
นึกถึง ชีวิต ของ วาสนา เหมือนถูกนำพา ความทุกข์ อนาคต หมดสุข มีแต่ความทุกข์ เศร้าหมอง ขาดคนนำพา เป็นเพื่อน ยังขาดแม้เรือน รำรอง บ่นอะไรอะวาสนา โอ้โหลำสวยซะด้วย ขออีกรอบนะจ๊ะผัวจ๋า ส่งเสียงเตือนใจสีฟ้ามาแล้ว แม่จ๋า ถึงหนูจะดังแต่หนูไม่ธรรมดา หนุ่มๆอย่าช้ายืนเฉยหนูสวยกว่าดารามาเลยนี่แหละคู่แข่งใบเตยคู่แข่งกับใบเตยจ้ะให้นามว่าใบหนาดอิจฉาแล้วสิสวยไม่เท่าพี่นุ่นน่ะ
ค่ะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับน้องนุ่นเนชนกครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณบ้านลุงเนตรด้วยนะคะ
ท่านที่อยู่ด้านหลังก็หลั่งไหล ทานน้ำใจเข้ามาได้เลยนะครับ
ให้ให้เลขชนกแล้วอย่าลืมเลขปาปานะคะ
ขอบคุณ โอ้โห เดี๋ยวก่อน
ไปเลย คุณแม่คะ
ทำไมเขา
หนูกินไม่เป็น
ให้รางวัลถูกคนจังเลยล่ะ
เห็นหนูเป็นคนยังไงอะทีหลังเอาเป็นเบียร์นะแม่นะ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ
รักพ่อ
ขอบคุณนะคะ
แล้วกินไม่เป็นซะด้วยผสมอ่ะกินเป็นแต่เพียวๆ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เขาว่ากันว่าชีวิตคนเราเกิดมา
ทำไมหรือ
เลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นคนดี
ถูกต้อง
พี่รู้หรือเปล่า ทุกวันนี้ฉันวาสนา
อะไร
ถึงฉันจะเป็นคนใช้ แต่ชีวิตฉันก็ไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านี้แล้ว แต่ว่าในใจของฉันยังห่วงพี่คนเดียว
ในเวลานี้กับหนุ่มตั้นนั้นนำข่าวร้ายมาบอกกับ
ไม่รู้ว่าป่านนี้
หายไปเลยเป็นใครแล้วทีนี้ฉันก็ไม่รู้นะ
วาสนา
แอบรักคนใช้อยู่คนหนึ่ง ชื่อวาสนา ไม่กล้าบอก ยุกดักมาตั้งนานแล้ว เมื่อคืนก็เลยตัดสินใจเขียนจดหมายฉบับหนึ่งกะให้วาสนานั้นอ่าน เริ่มเขียนสองทุ่ม เสร็จตีสี่พอดีเป๊ะ เขียนจดหมายมาฉบับหนึ่ง แต่ฉันเป็นผู้ชายไม่เคยให้จดหมายผู้หญิงไม่รู้เขาต้องให้ยังไง เดี๋ยวลอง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  sample sample ก่อน คุณวาสนาครับ พอดีว่าผมเขียนจดหมายมาให้คุณวาสนาครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรเฮ้ยนี่มายังไงเนี่ย
มึงเนี่ยเดินนำหน้ากูมาแล้วมาบ่นแพร่มอะไรตรงนี้เนี่ยแล้วนี่อะไรเนี่ย
อ๋อ จดหมายของใครไม่รู้ผมเก็บได้หน้าบ้าน
หน้าบ้านกู
ครับผม
มีจดหมาย
ใช่
สงสัยจะเป็นจดหมายลับกูจะเปิดอ่าน
เดี๋ยวครับท่าน อย่าเปิดเลยครับ เดี๋ยวถ้าเกิดท่านเปิดอ่านมาจะกลายเป็นคนเสียมารยาทนะครับ
ทำไมวะ
ก็จดหมายใครก็ไม่รู้อย่าไปเปิดเลยครับ
นี่มันบ้านกูไอ้ตั้น
ครับ
กูจะทำอะไรก็ได้
ครับผม เปิดครับ
ไม่ใช่ของมึงเหรอ
ของใครไม่รู้เก็บได้หน้าบ้าน
จดหมายใครวะโอ้โหเขียนยาวด้วย
นี่ครับ
จากสีถึงหนอง
เออเออคือว่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับแต่ผมคิดว่าไอ้คนเขียนเนี่ยมันน่าจะเขียนว่าจากพี่ถึงน้อง
อ๋อ
อาจจะเขียนอย่างนี้ครับฝีกับน้องที่เดียวกันไม่เขียนถึงกันทำไมครับ
จากพี่ถึงน้อง
อ่าใช่จากพี่ถึงน้อง
ฝีอยากจะบีบหนอง
มันคงจะเขียนว่าพี่อยากจะจีบน้อง
อ๋อ
ครับผม
ถ้าไม่ว่าอะไร
ท่านว่าอะไร
ฝีจะจ้างช่าง มาถางรูน้องเฮ้ย
เออ พี่จะจ้างช่างมาถ่ายถ่ายรูปน้องครับ
ไอ้นี่ไอ้ ฮะ
ถ่ายรูป
แล้วมันเขียนอะไรมาถางรูน้องอะไรเนี่ย
น้องนุ่นครับ
เออมันมันจริงๆมันมันต้องมีมีปอปลาแต่ว่าน้ำท่วมปอปลามันหลุดไปแล้วฮะเลยกลายเป็นรู
ไอ้นี่ทะลึ่งไอ้นี่ทะลึ่ง
ครับ
รูนั่งก็ได้
รูปนั่งก็ได้
รูนอนก็ได้
รูปนอนก็ได้
อยากได้ที่สุด
เออ
คือรูนอนเยิ้มๆไม่บ้า
เออมันเขียนว่ารูปนั่งก็ได้รูปนอนก็ได้อยากที่สุดคือรูปนอนยิ้มยิ้ม
อ๋อ
ยิ้มยิ้มครับยิ้มยิ้ม
ไอ้นี่การศึกษาต่ำเขียนผิดไป
น้องนุครับน้องนุรับรางวัลด้านซ้ายครับ
ครับผม ที่ไหนครับ
อ๋อได้ครับได้ครับตายแล้วมุกกูไปแล้ว
ซ้ายมือ
ท่านครับจะเอาจดหมายไปด้วยครับเดี๋ยวเขาเห็น
แม่เขาบอกว่าขอถ่ายรูด้วย
ถ่ายรูป
ครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ
เติ้ลมา
ขอบคุณมากเอาจ้าขอบคุณมากนะจ๊ะ
ไอ้เติ้ลกลับมาเล่นต่อเร็ว
เอาไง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 
ไอ้นี่มันทะลึ่งหรือเปล่าวะ
มันไม่ได้ทะลึ่งหรอกครับมันคงจะเขียนแต่มันอาจจะเรียนน้อย
คือรูนอน
รูปนอนยิ้มยิ้ม
อ๋อ
ครับ
ฝีเหมือนคนเกียร์ต่ำเฮ้ย
พี่เหมือนคนเกียรติต่ำ
หนองเหมือนคนเกียร์สูง
น้องเหมือนคนเกียร์สูง
หากคบกันไป
หากคบกันไป
ก็หนองจะลาเกียร์พี่
กลัวน้องจะรังเกียจพี่
อ๋อ รักและคดถัง
รักและคิดถึง
จากเติ้ล
จากใครนะ
จากเติ้ล
โอ้ไอ้ตัดจดหมายทั้งฉบับชัตเติลคำเดียว
สรุปของมึง
ใช่ครับของผมครับ
แล้วมึงมาเขียนไว้ทำไม
ผมชอบผู้หญิงคนหนึ่งครับเขาเป็นคนใช้
อยากจะเขียนจดหมายหาผู้หญิงเนี่ยมึงไม่ปรึกษากูมั่ง
ครับ ก็ผมเรียนจบปสองครึ่ง
ทำไมอ่ะ
อีกครึ่งหนึ่งโดนไล่ออกทำผอท้อง
โอ้โห มึงนี่มันหล่อจริงเลยกูชอบว่ะ
ครับ จ้ะคือผมจะจีบเอางี้ถ้าเกิดท่านมาแล้วท่านเป็นเจ้าของบ้านช่วยผมจีบหน่อยได้ไหม
เออมึงไปเรียกมาถือว่ากูเอาเวลาเนี้ย
จริงเหรอ ครับ
ช่วยความรักมึง
จริงนะ
จริง
เออขอจดหมายคืน
กูขอได้ไหม
ไม่ได้
อะไรชุบชิบชุบแจ๊บอยู่หน้าห้อง
วาสนา วาสนา
อ้าว
อ่ะพี่อุ้ยไม่ต้อง เดี๋ยวเห็นรูนอนเยิ้มๆไม่เอาไม่เอาไม่เอา มามามานี่มานี่มานี่คือว่าพอดีว่าพี่เนี่ยอยู่ที่นี่มานานวาสนาเคยเจอลูกของคุณท่านหรือยัง
ลูกของคุณท่าน
เออเขาไปเป็นทหารอุ้ยนานหลายปีกว่าจะกลับในวันนี้เขากลับมาบ้านแล้ว
ฉันก็เพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นาน
จ้ะ
ก็ไม่เคยรู้จักหรอกจ้า
เดี๋ยวเขาไปรู้จักนะเขาชื่อว่าคุณอำนาจ
คุณอำนาจ
ท่านเนี่ยคนเนี้ยที่ผมชอบเนี่ยแหละคนเนี้ยแหละ
วาสนาไหว้ค่ะคุณอำนาจ
ของปู่นะครับของปู่นะครับ ของปู่นะครับ
พี่อยากจะได้รูนอนเลย
เอาไป
รู้อะไร
เอามาทำไมอีกอะ
กูอ่านจดหมายมึงจนเพี้ยนหมดแล้วเนี่ย
ก็เกี่ยวกับจดหมายเนี่ย
เอาไง
คนนี้แหละครับที่ผมจะจีบ
แล้วมึงให้กูช่วยไง
ก็สอนผมสิผมจีบผู้หญิงไม่เป็น ไม่เหมือนท่านท่านจีบผู้หญิงทีสี่ห้าคน
ปากเสีย
นะครับสสอนผมนะทำไงอะผู้หญิงต้องทำไงมั่ง
เดินเข้าไปเขา
ฮะ
เดินเข้าไปหาเขา
ไม่เป็นไม่เป็น
เดินดีๆสิ
ผมเขิน
หันหน้าไปหาเขาสิเวน พูดตามนะ
ครับ
สวัสดาคลิป
อีกทีดิ
สวัสดาคลิป
สวัสดีคลิปแปลว่า
สวัสดีครับอะไรครับ
มึงจะผวนทำไมเนี่ยท่าน ก็พูดสวัสดี
สวัสดีเอางี้เอางี้เอาจริงเลยนะ
อ่า
ผู้หญิงเนี่ยเขาชอบผู้ชายร้องเพลง
เหรอ
ร้องเพลงจีบเขาไง
ผมเสียงไม่ดีวันนี้ผมเสียงแหบเสียงแหบ
อ๋อมึงเสียงแห้งใช่ไหมล่ะ
ครับ
เดี๋ยวกูช่วยมึง
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผม lip sync ท่านร้องแล้วกัน
มึงรีบแซกด้วยเลย
lip sync มีอะไรใหม่ๆมาตลอดนะเรานะเดี๋ยวผม lip sync แล้วท่านร้อง
มึงพูดเปิดไปก่อนว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาร้องเพลงให้ฟัง
เออคือว่า ผมเนี่ยจะมาร้องเพลงให้คุณฟังถ้าเกิดวาสนาไม่ว่าอะไรฟังเพลงจากพี่สักหนึ่งกระเบื้องนะจ๊ะ
ได้ได้สิจ้า
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเราเออหากเธอหัวใจยังว่าง
เพราะมากเลยจ้า
จะคอยขัดถู
พี่เป็นไรจ้า
อ๋อพอดีพี่เป็นวัณโรคระยะสุดท้าย คือ ช่วงนี้พี่คอแห้งพี่หิวน้ำจังเลย
เออ
เออจ้าจ้า
หิวน้ำไปเอาน้ำ
เดี๋ยวพี่ขอจิบน้ำแป๊บนึงนะ
เออได้จ้ะตามสบายจ้า
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เออ
กำลังเพาะเลย
แปลกๆนะ
กินเลยเหรอ
กินเลยกินน้ำกินเลย หากแม้ สมหวัง เป็นดังใจคิดตราบชั่วชีวิตไม่มีแปรผัน มอบใจ มันคง อุ้ยปวดเยี่ยวจริงๆเลย โอ้ย
เออ พี่เป็นพี่เป็นอะไรจ้าพี่เป็นอะไร
อุ้ย อุ้ย
เป็นอะไร
ไอ้เติ้ลไอ้เติ้ล ปวดปวดเยี่ยว
พี่ พี่กินน้ำเยอะไปพี่ปวดเยอะเดี๋ยวพี่ไปเยี่ยวก่อนนะ
เอาเชิญจ้ะเชิญจ้า
เดี๋ยวพี่มา เยี่ยว
เยี่ยวปวดเยี่ยวจะแย่แล้วเนี่ย
แปลกๆวาสนา
โอ้โหปวดปวดเยี่ยวมากเลย
ไม่รู้อ่ะ
ขอเป็นผู้ให้รับใช้คุณพี่ ซื่อจังไม่ตรี ไม่มี ลวงหลอกสิ่งที่ผ่านมา
อะไรเนี่ย
สองเรารู้ใจ กันมา
เป้าเปียก ไปทำอะไรมา เยี่ยวยังไงเนี่ยเป้าเปียกขนาดนั้น
กูบอกว่ากูไม่ทันกูไม่ทัน
เอ้ามึงไม่บอกกูอ่ะ
มึงไอ้คนเยี่ยวมึงใครกล้าเยี่ยวแป๊บเดียวเหรอ
กูแล้วมึงโอ้โหโสโครกมากเลยเติ้ล
หมดแล้วกูทีนี้ทำอะไรไม่ได้กูต้องนั่งแฉะอย่างเดียวแล้วทีนี้
มึงทะลึ่งปะเนี่ย
ฮะ ไม่
สกปรกไปอาบน้ำเลย
อะไรนะ
ไปอาบน้ำ
ไม่อยู่ขอไปล้างตูดเพราะตอนนี้ขี้จะมาแล้ว
เอางี้มึงสอนกูพูดมั้ง
ฮะ
สอน
เอาละทีกู
เอางี้คือผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ชอบมึงแล้วเพราะว่ามึงสกปรกไปแล้ว
ครับ ครับ
ตากูมั่งนะ
เหรอแหมสะอาดจังเลยมึงอะ
เออ
เออ มีอะไรให้วาสนารับใช้หรือเปล่าคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพอผมพูดท่านพูดตามนะ
ฮะ
เออ
ฮะ
พูดตามเลยเออตอนไอ้แห้ไม่ต้องอันนี้ของผมเอง คุณวาสนาครับ
วาสนาครับ
ค่ะ
ผมชื่ออำนาจ
ผมชื่ออำนาจ
อยากจะถามอะไรคุณสักหน่อย
อยากจะถามอะไรคุณสักหน่อย
คุณมีแฟนหรือยังครับ
คุณมีแฟนหรือยังครับ
ยังเลยค่ะ
อะไร
ไอ้บ้ามึง
ว้าว
มึงทุเรศนะเนี่ย
วัยรุ่นน่ะ ผู้หญิงเขาชอบคนวัยรุ่น
จริงเหรอวะ
ใช้ภาษาวัยรุ่น
โอ้กูอยู่แต่ในเมืองไง
เออ
อ่าตามมึงตามมึง
ยังไม่มีเหรอครับ
ยังไม่มีเหรอครับ
ยังค่ะ
รับผมไว้พิจารณาไหม
รับผมไปพิจารณาไหม
ได้ไหมครับ
ได้ไหมครับ
เออขอคิดดูก่อนนะคะ
อะไรเนี่ยไม่เคิลแจ็คสันหรือเปล่าเนี่ยวูว้าววูว้าว
เวรอะไร
ถ้าเกิดคบกับผม
ถ้าเกิดคบกับผม
คุณไม่ต้องกลัวอด
คุณไม่ต้องกลัวอด
เดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
ชามเขียวค่ำเช้าชามขาวค่ำค่ำ
ชามเขียวข้ามเช้าชามขาวข้ามฟ้า
เดี๋ยวพาไปไหว้พระ
เดี๋ยวพาไปไหว้พระด้วย
เช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
เช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
เดี๋ยวผมพาไปกินแตงโม
เดี๋ยวพี่พาไปกินแตงโม
แตงสุกแดกแตกแดงแจ๋
แตงสุกแดกแตงแดงแจ๋
แตงสุกแดกแตกแดงแจ๋
แตงสุกแดกแตงแดงแจ๋
เดี๋ยวผมพาไปรู้จักญาติพี่น้อง
เดี๋ยวพาไปรู้จักญาติพี่น้อง
ผมมีเฮียสองคน
ผมมีเฮียสองคนยังไม่หมด
ชื่อ ชื่ออาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาเรีย
เฮ้ย อย่าเพิ่งเลียดิเอาเฮียก่อนอาเฮียหลี
อาเฮียหวี
อาหลีเฮีย
อาเรีย
เอออาเฮีย อาเฮียหลี
มึงพาไปไหว้คนอื่นเลยได้ไหม
อ่าโอเคโอเค
ใจหายอะ
เสียวว่า
มึงไม่ต้องมาไหว้อากูแล้ว
เออ งั้นผมพาไปรู้จักยายก็ได้
พาไปรู้จักยายก็ได้
ยายมีสองคนครับ
ยายมีสองคนนะ
ยายมีเลี้ยงหอยยายมอยเลี้ยงหมีวันดีคืนดีหอยยายมีกัดหมียายมอย มาดิ
อ่ะขอที
ยังไง
ยายมีเลี้ยงหอยยายมอยเลี้ยงหมีวันดีคืนดีหอยยายมีกัดหมียายมอย
ยายมอยเลี้ยงหมี
ยายมีเลี้ยงหอยก่อนยายมีเลี้ยงหอยก่อน ยายมีเลี้ยงหอย
ยายมีเลี้ยงหอยยายมอยเลี้ยง
ยายมอยเลี้ยงหมี
ยายมึงโทรถามยายมอยที่ว่ามึงเลี้ยงอะไรวะ
เลี้ยงหมี
ฮะ
เลี้ยงหมี
ยายมีเลี้ยงหอย
ยายมอยเลี้ยงหมี
ยายมีเลี้ยงหอยยายมอยเลี้ยงหมีวันดีคืนดีหอยยายมีกัดหมียายน้อย
วันดี
โอ้ยใจหายใจคว่ำหมดพวกคุณ
ยายน้อยมาไงวะ ถ้าเกิดคุณไม่ว่าอะไร
ถ้าเกิดคุณไม่ว่าอะไร
ฟังความในใจผมครับ
ฟังความในใจผมครับ
อ่ะพูดเองเลย
อ่ะพูดเองเลย
อะไร
อะไรจ๊ะ
หมายถึงท่านนะพูดเองเลย
หมายถึงท่านเนี่ยพูดเองเลย
มึงอะพูดเอง
มึงน่ะพูดเอง
มึงอะ
มึงน่ะพูด
มึงเข้าใจได้ยากไหมเนี่ย
มึงเข้าใจอะไรยากไหมเนี่ย
มึงอะควาย
มึงไอ้ควาย
เดี๋ยวกูเตะมาเนี่ย
มึงจะเตะมาเนี่ย
อะไรอ่ะ
ท่านไปให้ท่าน
อะไรอะอะไรอะ
จะไปจะไปเตะเขาทำไมอะ
อะไรก็กูพูดตามมึงไง
ผมบอกว่าให้ท่านพูดเองหมายถึงว่าท่านพูดเองได้แล้ว
แล้วมึงไม่บอกกูล่ะ
ก็บอกไปแล้วไง
กูจะไปมีหน้าไปคุยกับเขาอีไป
เป็นอะไร
พอเปียกแล้วมันเริ่มคันแล้ว
เอางี้ มึงเก็บยายมีมึงเก็บอาเลียไปเลย
เออ เออ
เดี๋ยวกูคุยเอง
ได้ ถ้าเกิดท่านไม่เอาคนนี้นะผมเอาคนนึงก็ได้นะ
เชิญ เอ่อผมชื่อว่าอำนาจ
สองคนเรา แก้วคนละใบ โซดาไม่ต้องแดกเพียวแม่ม
ผมชื่อคุณอำนาจ ไม่เคยเจอหน้าคุณมาก่อนแต่ว่า ได้เจอครั้งแรก ขอสารภาพเลย ว่ารักคุณอยากได้คุณเป็นคู่ชีวิต
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณอำนาจ คือว่าวาสนาอยู่ที่นี่ในตำแหน่งคนใช้
อย่า
จะมารักวาสนาคุณอำนาจไม่รังเกียจหรอคะ
ไม่
ไม่รังเกียจหรอกนะ เดี๋ยวพี่จะดูแลเจ้าเอง สัญญาเลย
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
อยากจะรักจะรักแต่เธอ ไม่ใช่คำเพ้อเจ้อ อยากเสนอใจพี่มารักกฤษดา มาอยู่บ้านบารมี
หยุดก่อน
ที่รักเธอเต็มที่ แม่คนดีเชื่อมา
ไปไหนนักหนา
ก็เขินเนี่ย
กลัวเจ้าชู้ เชื่อไม่ได้ หากพี่
ใจจริง
พี่ตั้งใจแล้ว
ไม่ทอดทิ้งให้อาย งั้นก็ลองดูได้ ถ้าพี่หมาย รักกัน
ดวงชีวัน โอ้แม่ขวัญ ชีวี รักเธอวันนี้ จะไม่มีไว้
ไม่เชื่อหรอก
วัน รักเกื้อกูลมาสร้างบุญ ร่วมกัน ผูกใจ สัมพันธ์เราไม่มีวัน ไหน
ลิเกใส่วิก
รู้ยัง รักกฤษณา
ลองรักดูก็ได้
ไม่ รักใครดีกว่า ปรารถนาเพียงพี่ จะรักเธอเท่า ฟ้า จะอยู่บ้านบารมี เราทั้งสองโลคี รักกันแบบนี้เป็นดา
สัญญานะ
สัญญาก็ได้ แต่ว่า จะต้องรักวาสนาคนเดียวนะ
สัญญาเลย